รวมญาติพี่น้องครับ รวมญาติงานมหากฐิน
อย่าเอาตีนตัวเด้อตัวใส่เกือบ
Action 1 2 3เรียบร้อยครับ
สวยกว่า
สวย
กล้องไอ้นี่ อันนี้กล้องยุพินนะกล้องยุพินนะกล้องยุพิน
อันนี้กล้องเพจทำมาหากิน เขาจะไล่เป็นวิดีโอ กล้องนี้จำไว้เลยว่าเป็นวิดีโอทั้งงาน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นกล้องจังว่ากล้องไหนเนี่ย
ใส่กล่อง กล่องข้าง
ญาติผู้ใหญ่เพิ่นมาฮอดแล้วครับ วันนี้เพิ่นเจ้าภาพใหญ่เพิ่นมาฮอดแล้ว มื้อนี้งานหยังก็เว้าให้แหน่เว้าให้แหน่
<laughs> เมื่อนี้เป็นบุญกฐิน ทำบุญหาพันบุรุษ
บุญกฐินครับนี่เจ้าภาพใหญ่เพิ่นมานั่งตั้งมื้อวานนี่หมดมื้อ
เอาทายาสวยๆนี่ด้วยล่ะ
วิดีโอสวยตลอด
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
มะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต โอกัสสะสาธุโนปันเตทุกขัสสะวรัญจาสัทธัมมาเทศนายาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปิโสภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
สัทธา
เทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติ อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัญจตังเว
ตัพโพ
วิโยหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโหสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว กสังโฆสาติ
สหัส
สมาภินิเมตสาวทันตังกริเมกลังอุทิตโคลัตเสนมานังทานาทิธรรมวิธินา
จิตวา
โมเนนโต เตระสาภวตุเตชยมังคลานิ
6 คูณ 4เริ่มทำงานแล้วยายสี6 คูณ 4เริ่มทำงานแล้ว
สาภวันตุเตชยมังคลานิกาตวานาคัน
ตมุทนัง
เทวกังพินิยาจินตายโตตวจนะ
เรื่องกว้างในธรรมมูโคหางทั้งวางป่าและตาใหญ่เสื่อมต่อยไก่มายางอยู่จากการงานสาภูมีทางบักบุงและบัวทองต้มใจตอนหอมห่วงเฮา วันนาคเจ้าในจงเข้ามาหูมาจากในมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะว่า
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย มากินข้าวกับกล้วย ขวัญอยู่จังหวัดสมุทรปราการ ขวัญอยู่จังหวัดนนทบุรี ขวัญอยู่ในร้อยเอ็ดก็ให้มาเด้
ให้เจ้ามาอยู่ในใจทุกเมื่อให้เจ้ามาอยู่ในเนื้อทุกยามอย่ามีความกังวลและเดือดร้อนจะได้เกิดกังก่อนเฮือระไทยให้เจ้ามาเรียนพระวินัยปิฎกคาถาไก่แจงจอดหุ้งแจงหอโสดาให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่งเป็นเจ้านางพิจารณาขอให้มีอายุยืนยาวนานเป็นสมภารยศกว้างอยู่สุดทางในธรรม
อ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุสดยืนยาววันนาข่าวผิวพองขี้เนื้อของเหลือหลายสุขสบายบ่เศร้าพาลาเข้าและกำลังแห้งความแข็งแรงอยากแก่เท่าตาต่อเท่าได้ร้อยเศร้าประวัติศาสตร์ให้เจ้ามีเตชานุภาพผาแพ้ ผงหมู่พ้อยไปอย่ามีคำจันไล่มาเปรียบอย่ามีผู้เกียดแค้นเห็นสาให้มีใจกู้นายิ่งกลัวเก่า ขอให้ได้เป็นเจ้าพันทั้งยกปรากฏเรื่องลือชาในศาสนาของพระพุทธเจ้า ขอให้เจ้ามีเตชะเหมือนดังแสงสุริยะพระอาทิตย์สถิติเตโชวโรตาลาธิราชเป็นนางอินทาธิราชเท่าภูมินทางเดินดินโดยอ่อนน้อมทุกท่านเท้าสาธุการ มาอวยทานสมสื่นย่อยกเห็นให้ของดียาอินทสุรีตันโตจิตทอสมพานถวายอาการจุกเมือง เรื่องแก้วเงินแห่บูชาเลทุกคำเศร้าตาต่อเท่าโซชีวังให้มีหวังของสืบสร้างธุระอ่างสามประการเนียนกรรมฐานในที่ถวนได้ครบถ้วนจุอัน 84,000 พระธรรมขันธ์ให้เจ้าฮู้ อย่าได้หัวจิตโตทรงปัญญาให้เจ้ามีสมาคาพร่ำพร้อมให้มีใจอ่อนน้อมในธรรม เจ้าอย่าได้ติดน้ำทั้งโลกก็ให้พ้นจากโศกโศกาให้เจ้ามีความสุขาบ่เดือดร้อน ทุกครั้งเช้าบ่ขาดคาชยันตุภวังชยมังคละชยมหามงคล สุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้านาคทั้งหลายตราบเท่าเท่าได้120 พระวัสสาทุกตนทุกคนขอข้าเทิน สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเต
สาธุ
ตีฆ้องให้จักสามเทื่อแน่บาดนี้
มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ย มาอยู่ทางไหนก็มาเด้อขวัญเอ้ย
ชัยโยให้จักสามเทื่อแน่ ชัยโย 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 ไอ้เส้นน้ำมนต์อยู่หั่นมีบ่น้อ เอาน้ำมนต์มาสิใส่หน้ากันนะ ตัดเทียนให้พ่อ ตัดเทียน
ผสมพันธุ์กับเสือเบิ่งเด้เนาะ ออกดอกผักขะแยงยามฟ้าแม่คำมา แอบแอบเขียดนา ห้องยามฟ้าคำนวลนวล เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำฟ้ากระมวล มีกำลอยพันมวลฝนตกมา โอ้ย